สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวจ้า ไปหาซื้อของมาเมื่อเช้า เพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาแล้วมาทำอะไรกินนี่แหละ เดี๋ยวนี้หากินลำบากแล้วเด้อ แถวบ้านที่อยู่นะหากินลำบากแล้วจ้า หาซื้อของยากแล้วจ้า ข้าวสารไม่มีบะหมี่ไม่มี หมูไม่มีอะไรก็ไม่มีไก่ไม่มี ไม่มีอาหารแช่แข็งก็ไม่มี หากินยากแล้วจ้า กะว่าจะไปหาเส้นบะหมี่เส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรนี่ไง ไม่มีจ้า ขายหมด ไม่มี ไปตั้งแต่เช้าก็ไม่มีอะไรนะ ซื้ออะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ย หากินลำบากแล้ว ยิ่งกว่ายิ่งกว่า รบกันน่ะ ฮ่องกงมันลดตอนนี้รบกับโรคระบาดจ้า กินแล้วก่อน เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไร ตอนนี้สิบโมง ยี่สิบนาที พวกยาแก้ปวดพารา หาซื้อยากจะขาดตลาดจ้า พวกยาแก้ปวดหัว ยาพารา ยาแก้แก้ไข้ ยาแก้ไอพวกเนี้ย หาซื้อยากจะขาดตลาดหมดแล้วจ้า คนก็ก็ไปซื้อตุนไปหมดแล้วไปหาซื้อที่ร้านขายยาไม่มีขายจ้า ไปรอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดจ้า ร้านมันเปิดเก้าโมงเช้า ไปรอตั้งแต่แปดโมงครึ่งนู่น <laughs> มีคนเข้าแถวซื้อจ้า ชักจะอยู่ยากแล้วนะ ตอนนี้ฮ่องกงนะ มีแต่คนตื่นเต้นนะพี่น้อง หากินลำบากแล้วเดี๋ยวนี้ หาซื้อของกินลำบากแล้ว ตอนมีกินน่ะให้รีบกิน กินให้มันอิ่มอิ่มพี่น้อง ตอนไม่มีแล้วจะรู้สึกเนี่ย พอตอนไม่มีจะกินแล้วมีเงินก็ซื้อไม่ได้จ้ะ มีเงินก็หาซื้อของกินไม่ได้เนี่ย มันขนาดไหนล่ะคิดดูอ่ะ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้นั่นน่ะ ซื้อไม่ได้นั่นน่ะ ของมันไม่มีขึ้นมาก็หาซื้อไม่ได้จ้ะ ไอตอนที่ของไม่ขาดตลาดพรรคพวกก็ ขึ้นราคากันขึ้นสองสามเท่า เรียกว่าจะไปหาซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อันนี้อันเก่าซื้ออันอันเก่ามากินอันเก่าก่อน เส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม ตอนนี้ที่บ้านมีข้าวสารที่ว่าพอจะหากินได้นะมีข้าวสาร มีไข่ มีปีกไก่ซื้อปีกไก่มา แล้วพวกอาหารกระป๋องปลากระป๋อง ไอ้พวก ไอ้พวกเนื้อหมูกระป๋องมาซื้อมาเนื้อเนื้อบดกระป๋องอ่ะที่เป็นกระป๋องอ่ะเอามาทอดกิน ที่ว่าอาหารพอจะกินได้เนี่ยนะก็มีอยู่แค่นี้นะ ไม่มีที่จะเก็บแล้วเนี่ยซื้อของมาตุนไว้ไม่มีที่จะเก็บแล้ว ของวันนี้ยิ่งขาดตลาดมากเลยเมื่อวานว่าขาดตลาดวันนี้แทบจะไม่มีเลยนะวันนี้ ลูกสาวว่าจะเอามักกะโรนีมาต้ม ต้มซุปมักกะโรนีกิน หาไม่มีมักกะโรนี ถุงหนึ่งก็หมดไม่มี พอดีวันนี้ลูกสาวไม่ได้ทำงานลูกสาวป่วย เขาไปทำงานแล้วทีนี้ไม่รู้จะติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยเขาไปหาหมออยู่ กลัวจะไปติดเชื้อเพราะว่าที่ทำงานก็มีหลายคนนะที่ติดเชื้อน่ะ นี่ทำท่าเจ็บคอบอกไป เนี่ยตอนนี้ก็ไปหาหมออยู่เนี่ย ไม่รู้จะติดเชื้อหรือเปล่ากลัวจะติดเนี่ย ติดก็ติดกับที่ทำงานนั่นแหละเพราะว่าเพื่อนๆก็ติดหลายคนแล้ว ทำงานด้วยกันน่ะ เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยออกไปเดินข้างนอกนะวันนี้ เพราะว่าของมันไม่มีด้วยแหละของของมันไม่มีขาย แล้วคนก็น้อยไม่ค่อยออกไปก็เพราะว่า เป็นอาทิตย์แล้วคนก็กักตุนอาหารไว้กิน ซื้อไว้พอแล้วไงคนทีนี้คนไปเดินไปเดินออกข้างนอกเนี่ย คนข้างนอกเนี่ย ไม่ค่อยมีเดินนะเดี๋ยวนี้ ร้านอาหาร หลายที่ก็ปิดจ้ะไม่เปิด หลายที่ก็ปิดไปหมดแล้ว มีหลายร้านนะที่ปิดไปอ่ะไม่เปิดอ่ะ ก็กะว่านะทีแรกอะนะ ก็กะว่าถ้าซื้ออาหารไม่ได้ก็จะไป ก็จะไปให้แบบว่าซื้อแบบซื้อมากินบ้านเนี่ยซื้อซื้ออาหารร้านอาหารน่ะซื้อร้านอาหารมากินเอากลับมากินบ้านเขาไม่ให้นั่งกินที่ร้านใช่ไหมเราก็ซื้อกลับมากินบ้านอะคิดว่าอย่างนี้นะถ้าซื้อของไม่ได้นะคิดว่า แต่ทีนี้หลายร้านก็ปิดจะทยอยปิดกันหมดแล้วจะกินอะไรละทีเนี้ย ตอนนี้หน้าสิวหน้าขวานกันจ้าตอนเนี้ย ตื่นเต้น มีแต่คนกักตุนอาหาร ของใช้ ไปได้กระดาษมาแถวหนึ่ง ไม่ไม่มีแล้วหมดอันสุดท้ายเขาไม่เอา ก็ไปได้มา รอลูกสาวมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกินอะไรจะทำให้เขากินเขาไม่สบาย กินแค่นี้ก่อนพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตน เดี๋ยวเดี๋ยวสักบ่ายๆก็กินอีก กินแบบรีบๆจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า